ชีวิตยิ่งกว่าละคร 3 มรสุมลูกโต พิ้งกี้ สาวิกา ก่อนเข้าเรือนจำ ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกที่ผ่านเรื่องราวอะไรในชีวิตมามากมายจริงๆสำหรับสาวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กแทบไม่เคยได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นปกติเหมือนคนอื่นเขา โดยสาวพิ้งกี้เข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ 7 ขวบจากการถ่ายโฆษณาและเริ่มเข้าสู่เส้นทางละครเรื่อยมา จนเริ่มเป็นที่รู้จักจากละครเรื่องดาวพระศุกร์ที่เธอรับบทเป็นดาวพระศุกร์ตอนเด็ก อีกทั้งยังเคยมีผลงานกับทางแกรมมี่ในชื่อวงบักบันจี้จากนั้นก็มีผลงานละครเรื่อยมา สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาดู3มรสุมลูกโตที่ซัดชีวิตพิ้งกี้ สาวิกาก่อนเข้าเรือนจำ 1. มีข่าวตกเป็นมือที่ 3 ของธัญญาและเป๊กสัญชัย สำหรับมรสุมลูกแรกเริ่มจากที่พิ้งกี้มีข่าวความสัมพันธ์กับเป๊กสัญชัยเองตระกูลเมื่อปี 2553 และกลายเป็นข่าวดังระดับประเทศกับคลิปหลุดเสียงสนทนาระหว่างธัญญาธัญเรศกับคุณแม่ของสาวพิ้งกี้จึงกลายเป็นที่มาของฉายาเมียหลวงลวงสังหารของธัญญาในตอนนั้นนั่นเองจากนั้นพิ้งกี้ก็หายหน้าหายตาไปทำงานภาพยนตร์ที่ประเทศอินเดียอยู่พักใหญ่ 2. หย่าร้างไฮโซหนุ่มเพชรอิทธิ ส่วนมรสุมลูกต่อมาเกิดขึ้นหลังจากที่สาวพิ้งกี้กลับมาทำงานที่ประเทศไทยและมีข่าวคบหากับไฮโซหนุ่มเพชรอิทธิภายหลังได้แต่งงานกันเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2557 แต่แล้วความรักก็ดำเนินไปเพียงแค่ 3 ปีก็เริ่มมีข่าวระหองระแหงกันซึ่งภายหลังพิ้งกี้ออกมายอมรับว่าเลิกกันจริง ส่วนสาเหตุนั้นเพราะสามีไม่เห็นด้วยที่ตนอยากกลับมาทำงานในวงการบันเทิง ตนเดินออกมาตัวเปล่าฝืนกันต่อไปไม่ไหวเพราะทัศนคติไม่ตรงกัน รวมทั้งคิดไปเองว่าฝ่ายชายจะง้อแต่สุดท้ายก็คิดผิดทำให้รักจบและห่างกันไป แต่สุดท้ายแล้วทั้งฝั่งหนุ่มเพชรอิทธิก็ได้ออกมาโต้ชุดใหญ่บอกว่าไม่เคยห้ามและเริ่มเห็นความผิดปกติของครอบครัวอดีตภรรยาถ้าเป็นการค้าตนขาดทุนเละ ยอมรับว่าสงสารพิ้งกี้เพราะอนาคตจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะสุดท้ายคนรอบข้างจะเอาผลประโยชน์ไปหมด 3. มีข่าวเข้าไปเอี่ยวแชร์ลูกโซ่ Forex-3D โดยในเดือนตุลาคม 2562 พิ้งกี้เริ่มมีข่าวว่าเจ้าตัวเข้าไปเอี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ซึ่งเป็นการชักชวนให้ประชาชนมาลงทุนซื้อขายเงินตราต่างประเทศ ซึ่งพิ้งกี้ก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้รู้เรื่องด้วยตนเป็นเพียงหนึ่งในผู้เสียหายจากเรื่องนี้ด้วยเช่นกันและเพราะ Forex-3D นี่แหละตนจึงต้องเริ่มมาขายของออนไลน์พร้อมกับคำตอบที่ว่าสูญเงินไปเป็น10 ล้านแต่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยชีวิตตกต่ำได้เดี๋ยวก็ดีขึ้นมาได้ จนเมื่อล่าสุดวันที่ 18 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา หลังจากที่กลายเป็นข่าวใหญ่ว่าสาวพิ้งกี้พร้อมกับคุณแม่และพี่ชายถูกศาลตัดสินมีความผิดต้องเข้าเรือนจำทันทีชนิดที่ไม่ให้ประกันตัวในข้อหาทุจริตหลอกลวงร่วมกันนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงจากกรณีชักชวนให้ร่วมลงทุน Forex-3D มูลค่าความเสียหายกว่า 2,000 ล้านบาท ซึ่งนี่คงเป็นวิกฤตขั้นสุดของชีวิตเธอและครอบครัวแล้วที่ถึงขนาดต้องโดนจับนอนห้องขัง ก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าหลังจากนี้อนาคตของสาวพิ้งกี้จะไปต่อทางไหนเพราะงานละครที่ยังค้างก็ยังมีอีกหลายเรื่องรวมถึงงานอื่นๆอีกเช่นกัน